การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ คุณธรรมของบุคคล และเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนสตรีศึกษาในปัจจุบัน เดิมชื่อ โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดก่อตั้งปีพุทธศักราช 2460 โดยท่านราชบุรุษจันทร์อุตมพรหม โดยอาศัยอาคารไม้ชั้นเดียวเป็นที่เรียน ปีพุทธศักราช 2487 ได้ย้ายมาตั้งอยู่ที่ถนนสุริยเดชบำรุง และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนสตรีร้อยเอ็ดสตรีศึกษา ปีพุทธศักราช 2503 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสตรีศึกษา บนเนื้อที่ 25 ไร่เศษจนถึงปัจจุบัน ตราประจำโรงเรียนสตรีศึกษา คือรูปตัวอักษรสสอยู่ภายใต้อุดาโลมและครอบด้วยรัศมี สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง น้ำเงิน หมายถึงความสามัคคีอดทนหนักแน่น เหลือง หมายถึงคุณธรรม จริยธรรม ความดีงาม ปรัชญาโรงเรียน ความเป็นคนดีจะต้องถึงพร้อมด้วยวิชาความรู้ คุณธรรมและจริยธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนสตรีศึกษา เป็นโรงเรียนชั้นนำในการจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน บนพื้นฐานการมีส่วนร่วม มีคุณธรรมนำความรู้ และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากล ปัจจุบัน โรงเรียนสตรีศึกษา มีบุคลากรรวม 296 คน เป็นครูชาวต่างชาติ 17 คน ปีการศึกษา 2555 มีนักเรียนรวม 4,361 คน โรงเรียนสตรีศึกษา จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการกำพลพื้นแสน และรองผู้อำนวยการ 4 ฝ่าย ประกอบด้วย นายสุวัฒน์อุทุมภา รองผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ นายประวัติสุทธิประภา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายประเสริฐปานีนิต รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นายสุวพงษ์คามวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการ ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนสตรีศึกษามีความโดดเด่นในการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่งดีและมีความสุข การจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมี 3 หลักสูตรคือ หลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช 2551 จำนวน 30 ห้องเรียน หลักสูตร
English Program
จำนวน 6 ห้องเรียน หลักสูตร Gifted Program จำนวน 6 ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์จำนวน 19 ห้องเรียน วิทย์สุขภาพจำนวน 1 ห้องเรียน วิทย์คอมพิวเตอร์จำนวน 1 ห้องเรียน อังกฤษสังคมจำนวน 9 ห้องเรียน อังกฤษคณิตจำนวน 3 ห้องเรียน อังกฤษจีนจำนวน 3 ห้องเรียน อังกฤษฝรั่งเศสจำนวน 3 ห้องเรียน หลักสูตร
English Program.
จำนวน 4 ห้องเรียน หลักสูตร Gifted Program วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์จำนวน 6 ห้องเรียน หลักสูตร Gifted Program ภาษาศาสตร์ สังคมศาสตร์จำนวน 3 ห้องเรียน รวม 94 ห้องเรียน โรงเรียนสตรีศึกษาได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบการปฏิรูปการศึกษาของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจากการที่โรงเรียนสตรีศึกษาได้ก้าวสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ทำให้ผู้เรียนรู้โลกจากการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรม จากครูที่เป็นเจ้าของภาษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีน มีการสร้างทางเลือกอย่างหลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีเหตุผล ได้นำมาซึ่งผลงานอันน่าภาคภูมิใจดังนี้ โรงเรียนพระราชทานปีพุทธศักราช 2524 2537 2544 รางวัลชนะเลิศ การประกวดขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีการศึกษา 2554 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันโต้วาที ญัตติทางการเมืองรัฐศาสตร์ โครงการสิงห์แดงสัญจรครั้งที่ 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 2554 เด็กหญิงภักจีราอิทรัตน์และนางสาวพนมพรกัญญาวงหา รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขัน Multi Skills Competition ระดับม.ต้น ม.ปลาย โรงเรียนสตรีศึกษาได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการสำคัญ โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของสถาบันส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท โครงการที่โรงเรียนจัดเป็นพิเศษ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเต็มตามศักยภาพ โครงการเพชรสตรีศึกษา เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนที่มีผลการเรียนดี ให้ได้รับทุนการศึกษาภาคเรียนละ 2,000 บาท และสอนเสริมหลังเลิกเรียน โดยการสนับสนุนของสมาคมผู้ปกครองครู โรงเรียนสตรีศึกษาและชุมชน โครงการค่ายวิชาการโอลิมปิกโดยคัดเลือกจากนักเรียนที่มีความสนใจและมีความสามารถพิเศษในสาขาวิชาต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมเข้ารับการคัดเลือกจากสอวน.โครงการสอนเสริมพิเศษเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ O-NET LAS สอบรับตรงเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ด้านการเข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องเช่น งานประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ด งานประเพณีเข้าพรรษา ประเพณีลอยกระทง ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา โรงเรียนสตรีศึกษาได้พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนให้ได้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ให้มีความสะดวกสะอาดร่มรื่นและปลอดภัยเหมาะแก่การศึกษาหาความรู้และพักผ่อน นอกจากนี้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วมยังส่งผลให้โรงเรียนสตรีศึกษาได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อศรัทธาจากผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนเป็นจำนวนมาก สถาบันแห่งนี้ยังได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมายการบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนจากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียนจากความรักความผูกพันของชาวน้ำเงินเหลือง สตรีศึกษา จึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าสง่างามปรากฏในใจของทุกคนและจะเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่งที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป